ที่นี่ คือบ้านใหม่ของพวกเราเหรอ เออ จริงๆแล้วพ่อของคุณทำงานอะไรกันแน่
นี่นายกำลังเสียมารยาทอยู่นะ
โทษที แบบว่า ท่านให้พ่อของผมยืมเงิน และยังให้อพาร์ตเมนต์สุดหรูแบบนี้อีก เขาต้องเป็นคนที่ยิ่งใหญ่มากแน่ๆ
ยิ่งใหญ่เหรอ ไม่หรอก เขาเป็นแค่ประธานบริษัทธรรมดาธรรมดา ถึงอย่างนั้นก็เถอะ แต่นายก็สืบเชื้อสายของตระกูลขุนนางเก่าแก่ไม่ใช่เหรอ
เออ ที่จริงแล้ว ผมก็เพิ่งรู้เรื่องนี้เหมือนกัน มานึกๆดูแล้ว อาเคมิที่เป็นลูกพี่ลูกน้อง ก็ทำตัวเหมือนเจ้าหญิงอยู่ตลอดเวลาเลย อาเคมิโนนะ อากาชิกุโจ
รู้จักด้วยเหรอ
เออ เคยเจอกันในงานปาร์ตี้ ท ทำไมเหรอ
นี่พวกนายเป็นญาติกันจริงๆใช่ไหม เพราะท่านอาคิมิดูสง่างามมากๆเลย
ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกันแหละ แต่ดูเหมือนจะไม่ค่อยชอบขี้หน้าผมสักเท่าไหร่
ครอบครัวของฮิกาชิกุโจ สืบเชื้อสายกันมานานกว่าร้อยปี เลยมีลักษณะคล้ายๆกัน
เออ อย่างนี้นี่เองเหรอ อ๋อ
ว้าว
วิวแบบนี้มันกับอยู่ในฝันเลย <laughs> โทษทีโทษที พอดีโล่งใจแล้วท้องมันก็เลยร้องหิวน่ะ
เออ
ตู้เย็นคงไม่มีอะไรอยู่หรอกมั้ง หา ของกินเต็มเลย โห ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์หรือผลไม้ ก็เป็นของคุณภาพดีทั้งนั้นเลย
เออ คือ
ถ้ามีวัตถุดิบพวกนี้ เราก็สามารถทำอาหารหรูๆกินกันได้เลยนะ
ไม่ คือว่าฉัน
งั้นพวกเรามาทำมื้อเย็นกันเถอะ
เฮ้
ถ้าอย่างนั้นผมรบกวนคุณคิริวช่วยหั่นเต้าหู้กับผักให้หน่อยนะครับ ส่วนผมจะทำอาหารเอง
เออ
หืม เออ คุณคิริวไหวหรือเปล่า
อย่ามาดูถูกกันนะ ฉันก็ทำอาหารเป็นเหมือนกัน
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
เต้าหู้ มันต้องหั่นแบบนี้ใช่ไหม
นี่มันฆาตกรชัดๆ เดี๋ยว มันอันตรายนะ
เฮ้ย